สวัสดีค่ะ กลับมาตามสัญญาแล้วค่ะกับเครื่องทำน้ำคั้นผลไม้ยี่ห้ออะไรคะเคมูล
Giocoso ค่ะเป็นเครื่องแยกกากน้ำผลไม้มือหมุน
ค่ะ แต่วันนี้เราไม่ได้มาทำน้ำผลไม้ใช่ไหมคะเคมูลเรามาทำไอติมติม
จ้า อ่า เครื่องนี้มันทำเป็นเหมือนสมูทตี้ไอติมได้โดยที่สตรอเบอรี่กับกล้วย
แล้วก็กล้วยกล้วยแช่แข็งนะคะ
แข็งเป๊กเลยใช่ไหมคะตอนนี้นะคะ มาปั่นแล้วมันจะออกมาเป็นไอติมแล้วให้น้องบิมชิมนะคะ
แล้วช้อนเอาไว้ทำอะไรคะตักเหรอคะ
เอามากินตักไอติม แต่ว่าเดี๋ยวอันนี้มันจะเย็นมือมากแล้วมันก็จะกล้วยเดี๋ยวมันจะเลอะใช้คีบใส่เอานะคะ
โอ้
โอเคไหมคะ เดี๋ยวมือจะเลอะอ่า
คราวนี้นะพี่ขอเป็นคนคีบแล้วก็ขอเป็นคนหมุนแม่เป็นคนกดโอเค
คุณแม่คุณ อันนี้มันจะแข็งมาก แข็งกว่าน้ำผลไม้อีก เพราะว่ามันแช่แข็งมา
โอเคงั้น
คุณแม่ต้องเป็นคนหมุนเองค่ะ
งั้น งั้นพี่ขอคีบแล้วขอกดคุณแม่หมุน
แล้วพิมพ์ชิมด้วยนะคะ
คุณแม่ก็ชิมด้วย
อ่า โอเคค่ะ
โอเค
เริ่มที่กล้วยก่อน ไอติมกล้วยค่ะ
เหลือไอติมสตรอเบอรี่ก่อนนี่
เอากล้วยก่อนกล้วย อ๋อ หรือว่าเราจะทำเป็นกล้วยสตรอเบอรี่เลย สตรอเบอรี่ banana ไอศครีม
ไม่เอาค่ะ
อ่า สองอันก่อนค่ะ อ่า
ได้เลยค่ะ
จะไหวไหมคะ อ่า น้องพิมขยับนิดนึงค่ะลูก เออ แล้วน้องพิมเอาผ้าอะไรมาผูกขา <laughs> เป็นเจ้าหญิงเหรอคะ
ไหนคะไอติมอยู่ไหนคะแคมูล
เดี๋ยวสิ มันนี่ไง มันกำลังจะออกมาแล้วค่ะนี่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 
อ๋อมาที่ปากนี่เลยฮะ
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังออก นี่ ออกมาแล้วค่ะ ออกมาแล้วค่ะ เป็นกล้วยค่ะ เป็นกล้วย ไอติมกล้วย หูย
อุ้ยเหลือเชื่อ
เออ เป็นแบบไอ้นี่เลยอ่ะ เป็นเหมือนสมูทตี้เขาเรียกอะไรนะ ซอฟครีมเป็น
แป๊บนึงค่ะแม่หนูขอเติมนะคะ
อ่ะ เติมกล้วย เติมกล้วยค่ะ
อืม
มัวแต่แบบตื่นเต้น ว่ามันออกมาเป็นไอติมได้ อ่ะ กดเลยค่ะ
ดูนี่สิ
กด <laughs> มัวแต่ตื่นเต้น
เลยลืมเลยว่า จมูกขาครั้งนี้พี่ขอจริงๆเลยค่ะขอจริงๆเลยค่ะ
ค่ะ ขออะไรคะ
ขอเปิดร้านเลยค่ะ
อ้าว เอาอีกแล้ว <laughs> ทำอะไรก็จะเปิดร้านหมดเลย จะมีคนมาซื้อไหมคะเนี่ย กว่าจะปั่นได้นี่คงไว้ทำกินกันในครอบครัวหนุกหนานค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเราเอามาทำเล่นกับเจน่าเฮโลบ้างดีกว่า
แต่ไม่ใช่วันนี้
เฮ้ยมันจะเยอะไปไหมพอก่อนไหมคะ เดี๋ยวชิมก่อนนะ สงสัยเรากลัวเยอะ จริงๆใส่ไปนิดเดียวได้ไอติมตั้งเยอะเลยค่ะ เออ ดีแฮะ แล้วมันเป็นไอติมแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผลไม้สดอะ กล้วยทั้งลูก ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาล แล้วก็พวกเออ
ดีเนาะ
น้ำเชื่อมอะไรเงี้ย
แบบแบบ
ได้สุขภาพดีมากเลยอ่ะ
ไอ แบบถ้าเกิดแบบแบบเด็กๆยังเคี้ยวกล้วยอย่างนี้ไม่ค่อยได้ก็ทำอย่างนี้ให้เด็กกินได้
เออ แต่จะเย็นไหมป่ะ แต่ว่าเด็กโตนี่ไม่ใช่เด็ก
เด็กที่ไหนกินไอติมคะเด็กจิ๋ว
ไอติมกล้วยไง เออ เพราะว่าเด็กไม่ควรกินพวกไอติมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วแต่แม่แล้วกัน หืม อร่อย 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 อร่อยเลย
เด็กจิ๋วเคยกินไอติมกล้วยมาก่อนไหมคะเนี่ย
อืม
เย็น <laughs> เย็นเย็นเจี๊ยบเลย
อร่อยมาก
อร่อยมากจริงๆ จะใส่กล้วยพร้อมสตรอเบอรี่ออกมาเป็นสตรอเบอรี่ banana นะคะ อ่ะน้องพิมพ์กล้วยหนึ่งชิ้นสตรอเบอรี่หนึ่งชิ้นค่ะ
โอเค
ค่ะ อ่ะกดค่ะ อ่ะแล้วมีแดงๆออกมาแล้วค่ะ ว้า
โหน่ากินมากค่ะแคมูล
ว สตรอเบอรี่ banana ใส่อีกใส่อีกแล้วลูก ใส่อีกค่ะ
แป๊บนึงค่ะ
เราอย่างละชิ้นค่ะ อย่างละชิ้น
ผสมกล้วยมันออกมาจริงขนาดนี้
โหน่ากินมากค่ะแคมูล
อืม เออ เดี๋ยวเดี๋ยวชิมเลย เดี๋ยวชิมแล้วหูตื่นเต้นอยากกิน อยากกิน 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 อ่า เดี๋ยวเราจะมาชิมช้อนอยู่ไหนคะ ช้อนที่แม่หยิบมา อ่ะ อ่า
น่าจะเปรี้ยวนะแคมูลใช่ไหมสตรอเบอรี่เพราะไม่มีน้ำตาลนะครับ
สตรอเบอรี่เปรี้ยว ส่วนกล้วยอร่อยมาก สตรอเบอรี่เปรี้ยวมาก
ไหน
คือตอนแม่เราซื้อมาเรายังไม่ได้ชิมสตรอเบอรี่เลย
ขอกินกล้วยดีกว่าแค่มันกินสตรอเบอรี่
เปรี้ยวไปหน่อย เราต้องเลือกผลไม้หวานๆนะคะ คุณแม่ว่านะ
ไม่มีน้ำเชื่อมเลยแคมูลต้อง
ขอแนะนำว่ามันต้องเป็นน้ำน้ำผลไม้ที่มันหวานๆเลยเช่น
ตรงเนี้ยแบบ แบบแบบตักให้เบบีน้อยกินก็ได้
แตงโมแตงโม
ใช่แตงโมแช่แข็งน่าจะ
แบบนี้
work แล้วก็กล้วยอย่างนี้ work แล้วก็อาจจะเป็นพวกลูกพีชที่มัน อ่า แช่แข็งแล้วหวานๆ
ท่านผู้ชมคะนี่มูขอแนะนำนะคะแบบนี้ให้เบทำให้เบบีน้อยกินได้แต่ว่าไม่ต้องให้มันเย็นๆเอาแบบ อุณหภูมิที่เบบีน้อยกินได้แล้วก็ทำแบบนี้ให้เบบีน้อยกินอาจจะได้
อ๋อ เรามาบี้ให้เบบีน้อยกินอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ เอาเลยค่ะท่านผู้ชม
อะไรคะ อะไรคะ เนี่ย เอามาทำอะไรคะ
เอาย้อนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคะป้ามีคำถามค่ะไอ้ผ้าถุงหนูอะ <laughs> ทำไมมันคืออะไรคะ
ก็
คอนเซ็ปต์เด็กจิ๋ว
เจ้าหญิงหางยาวๆอะไรอย่างงี้ ชุดหางยาวๆ นี่เป็นผ้าคลุมของคุณแม่นะคะ ว้าย เยอะเกินค่ะ ท่วมเลยค่ะ อือหือกล้วยช็อกค่ะ กล้วยช็อก เป็นไงคะ กล้วยช็อก อร่อยเหรอ ขอชิมหน่อยกล้วยช็อก อืม เข้ากันมาก เยี่ยมอร่อยเลย
บอกแล้วว่าให้ผสมช็อกโกแลต
อืม อร่อยสุด ไอติมกล้วยของเราประสบความสำเร็จค่ะ อืม
อืมอืม
อืม อืม
อืม
อืม อืมแล้วเมื่อไหร่จะนอน
อืม เพื่อนๆคอยติดตามเด็กจิ๋วเจ้าเชนนะคะเด็กจิ๋วจะทำไอติม
ชิมเลยคะ
ทุเรียน
โอ้โห
เฮอเช่เอ้ยไม่ใช่หรอไม่ใช่ไหมมังคุด
แล้วอะไรอีก ละมุดลำไย
ละมุดลำไยกล้วยแช่
อ๋อ จะสำเร็จไหมคะ
สำเร็จถ้าเกิดถ้าเกิดสำเร็จนะคะ เปิดร้านขายเด็กจิ๋ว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 
เด็กจิ๋วไอติม แล้วใครจะเป็นคนหมุนคะ เนี่ย ใครหมุนคะ คุณแม่
ลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบายสวัสดีค่ะ